พี่
<laughs>
เลย
นี่มีทาง X ตรงนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เอานะ
ไป หนึ่ง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สาม
สองสาม ไอ้เก๊กูเหรอ
ไปสิ
ไปก่อนดีไปก่อนดี
โอเคโอเค เอานะ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
ไอ้นายจ้ะ เด็กเฮียคลิกขวากดคลิกขวาดูว่ามีของหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
อะไรอ่ะ
เราอยู่ข้างนอกเหรอ เราอยู่ข้างนอกอะ ไปแล้วไปแล้ว
เปิดไฟฉายดิ
เปิดอยู่เปิดอยู่
เฮ้ยนี่ไงของโอ้
อยู่ไหนกันฮัลโหลฮัลโหล
มาแล้วเหรอ
พี่มันอยู่ด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้
เอ้า เห็นได้ยินเสียงกับดักไหม อะไรวะ อะไรเฮีย
ไอ้เหี้ย
แต่ไฟฉายจะหมดแล้ว
ใช่ป่าวะ เรียบร้อย
แม่มึงเออพองด้วยควาย
พี่ เออ
เฮ้ยเฮีย
พี่วิ่งวิ่งวิ่ง อะไรเจออะไร อุ้ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มา เอ้า มาทางนี้ โอ้ยคือ
ไอ้
You are true professionals.
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ให้พี่เกณฑ์นำไปก่อนไว้พี่เกณฑ์เขามีไฟอ่ะ เฟิร์สทุบทุบ
เอ้ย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 
ไม่รู้เลยเราต้องไปทางไหนวะลงปะ
ลงดิ
อ่ะลง สัตว์นี้
Great great asset เสียงอะไร เสียงอะไร <laughs>
อุ้ย โอ้
เฮ้ยเหี้ยแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เฮ้ยมึงใครได้กับพี่นี่ใครได้กับพี่
พี่ผมมองอยู่พี่ผมมองอยู่มา
ดูอยู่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 
เลยมาเลยพี่หลังพี่หลัง ไม่เป็นไรเราอยู่กับผมพี่เลยอยู่กับผมอยู่กับผม
โอ้ยทางตันทางตันทางตัน
มา เราต้องไปทางนู้น ไม่ต้องมาสนใจมันไม่ต้องมาสนใจมันไม่ต้องมาสนใจไอ้ มึงไปขวาที่อื่นได้ไหม
มันทำไมอ่ะถ้าเราเดินชนมันมันทำไมอ่ะ
อุ้ยเชี่ยแม่งมีแมงมุม คือถ้าเกิดเราไป
โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็วไป
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
โอ้โห
อุ้ย
ช่วย